สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้กินหอยแครง
สวัสดีค่ะ
ตำหอยแครงนะจ๊ะ
เมื่อกี้
ตำหอยแครงหนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยตัวบ่แม่นหนึ่งร้อยตัวดอกหนึ่งกิโลกรัม
ร้อย
หนึ่งกิโลนะจ๊ะพี่น้องจ้าตำใส่น้ำปลาแดกนัวๆใส่พริกห้าสิบเม็ดหน่วยพริก หลายคักแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนำ
แม่ เกินแล้ว
ผัก ฮะ
เกินห้าสิบเมตร
ใช่ไหม
ใช่
ผักก็มีนี่ผักกาดแล้วก็แตงกวากินกับเด็กหน่อย ก่อนสิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ได้จ้ะพี่น้องจ้าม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 า
โอ้ยคันคอยุงกัด
สิเตรียมตัวแซ่บแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกินกันด้วยจ้า
จับผมกันมันจังแซ่บ
เออโอ้ย
ในละถุง
อืมจ้า
คำแรกนะจ๊ะนกก็บ่กล้ากินหลายดอก
อืมน้ำลายแตกเลย
เกกล้ากินจนหมดเลยนะ
อืม
น้ำลาย
พิมพ์ตักเอา
มันคาหน่อยอะ
พิมพ์ตักเอาเลยพิมพ์ อร่อยนัวๆยั่วๆ บอกอะไรคำเดียวว่าเลิศ
ใครทำ
น้ำปลาแดกแซ่บ
เนี่ยเค้กเป็นคนทำ
อืมเลิศมาก
อืมอร่อยไหม อือหือ
โอเค
นางแกะหอยพอเสร็จแล้วกิน หอยก็แกะบ่ออกหอยบ่อะ
อืม อืมอันนี้มีพริกยั่วๆเลย
ไข่ซี่
อันนี้กินแตง อืม
อือหือ น้ำกระเด็นใส่ฉันเอาเถอะ
น้ำมันแรง
น้ำหอย
มันแรง
น้ำหอย หอยยังไง
หอยจิ๊บจี
นี่ว่าหอยคน เอาไหมพี่
เอาเอา อะไร
อืม
อือหือ
แม่เอาแตงมาอย่างนี้
หอมพริกป่น หอมน้ำปลาแดก
พริกป่นสามสี่ช้อนเลยแม่ใส่อะให้ลงมาบั่วเดียวเลย
แล้วใส่พริกใส่พริกผงด้วยป่ะ
อืม
บั่วเดียวอะ รู้เรื่อง
อร่อยไหม
อืมจะไม่เผ็ดมาก
อืมเอา เอาเลย ลุงใช่ไหม
อืมอืม
อือหือ
ตายคาตัวเลย
ยุงระบาด
ลุงระบายใช่ไหม
โอ้ย แบตจะหมดละ
แม่ชิมหมดละ
นี่อันนี้ตัวใหญ่มาก
แซ่บมากจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ อือหือ
อืมยุงต่อนิ้วโป้ง
โลละแปดสิบใช่ไหม
โลร้อย
อืม
อืม
ตรงไหนตรงตรงตรงร่องตรงกลางเหรอไอ้
อืมตรงที่มีร้านเขียงหมูแบบ
อืม
นั่นแหละ สดมากอ่ะตอนที่ไปซื้อมันยังอ้าปากอยู่เลย
แบบงับๆเลย มาซื้อจ้าแล้วมาซื้อข้าวแล้ว
อืม
หาอยากแล้วตอนนี้
ทำไม
เฮ็ด
เผ็ดตรงไหนพิมพ์ตักเอาอีกคือ
อืมไม่หมดเลย
สิ่งที่พูดไม่ค่อยเผ็ดเลย
ไม่ค่อยเผ็ดเลย
ใครพูดว่า
หอยแครงต้องแบบมีเลือดอะถึงจะหวาน
หืม
ถ้าแบบมีเลือดถึงจะหวาน
อืม แกะไม่ออก ดูเล็บดิ
เล็บปูดเลย
พุนหมดเลย
เล็บถลอกเลย
อืม
แม่แกะจนเล็บจะเปิดละ
อืม อืม
อืม
พี่เห็นเขาไปต้มอ่ะ ตั้งน้ำให้เดือด เอาไปต้มครึ่งนาที
อืม อืม
สามสิบวิเอาขึ้นเลย
ใช่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าอยากพี่ก็ทำอย่างนั้น แกะไม่ออกเลย มันจะหวานอย่างนั้นนะเนาะ
อืม
อืมอร่อย
อืม เดี๋ยวเอาใหม่ ซื้อแบบลูกใหญ่ๆอ่ะเนาะ มันแกะง่าย
อืม
ต้มกินไปแถวนั้นอะ
สิบกว่าตัวโลอ่ะ นะฮะ
มีเหรอ
อืมอยู่ข้างใน
ไม่รู้
แถวบึ้งอ่ะ ตัวใหญ่
หอยนางรมอะนะแม่เนาะตัวใหญ่
อืม
มึงประกาศแล้วล่ะ
มากอ่ะ
อืมจะเอาด้วย
มึงประกาศแล้วเหรอ
อืมบึ้ง
อืมได้ค่ะ
แล้วได้แบบตัวของปั่นนะ
อืมเนาะ
อืม
ที่ให้ห้าหกตัวโล
ไม่ถึงหรอก
ต้องใส่เนื้อมันจะหวานน่าดูเลยป่ะเนาะ
เอ๊ะอะไร
คำแรกของกาฟิล เอ้ย กาฟิลกินกินกี่ตัวละ
อืม
หอย
เสียงจูบบักหอย
พี่กินไปสี่กี่
อืม
หอยหอยสามขีดที่เหลือเปลือก
เออเปลือกมันหนัก
เปลือกมันเหมือนเม็ดหินแหละ
อืมหนักหนัก ใส่ใบไอ้นี่น้ำผักชีเลย
อยู่เป็นปอเป็นอะไร
หอมผักแป้นอืมบ่แม่น ผักซีไปเลย กินแล้วก็สิไปนั่งเมา
อืม
อืม
ประเทศลาวไม่มีทะเลนะประเทศลาวหรือเขมรเนี่ยแหละ
ประเทศลาว
ไม่มีทะเล นะ แล้วมันเคยกินกุ้งทะเลไหม
หึ
กุ้งทะเล
ไม่เคยเห็นว่ะ
อืม
เขาไม่เห็นก็ไม่น่ามีนะ
เขมรมี
มีเหรอ
อืมแต่น้อย
ทะเลอะนะ
อืม
คงไม่สวยเหมือนบ้านเรามั้ง
ก็มีแค่ที่สองที่นักท่องเที่ยวมันก็ไปลุมอยู่เลยตรงนั้น
อืม ประเทศบ้านเราน่าเล่นที่สุดแล้ว
อืม
ประเทศไทย อืม
พี่ว่าถึงร้อยตัวนะ
ไม่ถึง
เรากินกันแบบเหมือนมันไม่ ไปไหนทันที
ถ้ามีหอยแบบมหาศาลเลย
อืม
อ่ะคืออย่างเงี้ย
แต่เอาอีกฟิล์ม
พันตัว
พันตัวแต่ขอให้เป็นตัวแบบเท่ากำปั้นนะ
อืม
อยากให้แบบแกะเนื้อแล้วอะ
มันไม่มีเปลือกให้เราเงี่ยนมันก็ไม่อร่อยแก
อืม
อืม
นะ
แต่สารคนแก่
อืม
คนแก่ก็คือ
ถ้ามันตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่แกะง่าย
มันก็ไม่ อืม
อันนี้ตัวน้อยเดียวเอง
นี่มันตัวเล็ก ใช่ ต้องซื้อซอสไอ้นั่นนะฟิล์ม มาล่า
อืม
ไม่ต้อง ซอสมาเลเซีย มาล่ากับมาเลเซียหนึ่งที่เดียวกัน
มาเลเซีย มันก็สั่งมากินอยู่
อเมริกา ก็ต้องเหมือนพริก